ดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับในช่วงของวันที่26มิถุนายนถึงวันที่2กรกฎาคม2565เข้าสู่ครึ่งปีอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับ The Star บาบาจี Justice ราชาไม้คือไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ ไพ่ในชุดใหญ่ขึ้น3ใบรวดและไพ่ระดับพระราชาขึ้นมาอีก1ใบ ผมมองว่าสัปดาห์นี้น่าจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหรือเรื่องสำคัญให้คนที่เกิดวันเสาร์ตัดสินใจมากระทบในสัปดาห์นี้นะครับแต่ไพ่ใหญ่ขึ้นประชุมกันแบบนี้ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามผลลัพธ์จะเป็นไปในทางที่ดีหรือเป็นบันไดอีกขั้นให้คนที่เกิดวันเสาร์ก้าวหน้า ไพ่เดอะสตาร์ในเรื่องของชีวิตรวมถึงเรื่องของธุรกิจการงานถือว่าจังหวะดวงงานเริ่มขยับกลับมาอยู่ในจุดที่ดีหรือว่ามีข่าวดีๆหรือว่าได้โอกาสได้ มีโอกาสให้คุณได้มองเห็นบ้างเรื่องยุ่งๆหลายๆอย่างในที่ทำงานจะลดน้อยลง หรือคนที่มองหางานใหม่ก็จะเริ่มมองเห็นโอกาสเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับหรือใครที่เพิ่งจะเปลี่ยนงานก็ขอให้เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะลงตัวสักที ใครที่ผ่านมาเบื่อเบื่อใครที่ท้อใครที่เซ็งเซ็งชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นเจอจุดที่ลงตัวเริ่มกลับมามีกำลังใจอีกครั้ง นะครับดูรวมไปถึงไพ่ การเงินนะครับราชาไม้การงานที่เกี่ยวกับเซลล์รับจ้างบริหารยี่ปัวงานที่เป็นแบบ ช่างเชิงเป็นช่างแบบช่างเชิงสร้างสรรค์น่ะ ประเภทช่างแต่งรถช่างโมดิฟายช่างทำเครื่องประดับช่างปรับปรุงเครื่องประดับนะครับ เลี่ยมพระที่มันเป็นแบบสร้างสรรค์อย่างเงี้ยนะหรือว่าทำอะไรที่มันเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับพวกนี้ จะดีนะครับแล้วก็มีข่าวดีเข้ามา และจะได้โชคจากผู้ชายในสัปดาห์นี้ด้วย สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันเสาร์ที่เป็นผู้ชายดวงการเงินเนี่ยดูเหมือนว่าจะดีกว่าคนที่เกิดวันเสาร์ที่เป็นผู้หญิงอีกนะครับจะดีกว่าหน่อยๆนึงนะ และหากใครที่รอเงินรอทวงเงินสัปดาห์นี้การเจรจาต่อรองเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นมา แต่ไพ่ราชาไม้ธาตุไฟเนี่ยเงินก็มีจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนจุดออกที่จะเกิดขึ้นได้นะครับมันจะหมดไปกับอะไหล่หรือการอัปเกรดเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆในชีวิตประจำวัน ความรักได้ไพ่นักบวชบาบาจีนะครับ เรียกว่าความรักไม่ยุ่งอยู่คนเดียวได้ไม่โหยหาความรักบางคนเน้นไปทางทำบุญปฏิบัติธรรม แทนการที่จะหาแฟนหรือว่ามองหาความรักนะครับอยู่คนเดียวเป็นโสดก็มีความสุขดีอยู่คนเดียวเป็นโสดก็ไม่ต้องตามใจใครคนวันเสาร์จะคิดแบบนี้ ส่วนคนที่มีคู่นะครับจะค่อนข้างเฉยๆต่อกันไม่โกรธไม่เกลียดไปได้เรื่อยๆมากกว่ามีเกณฑ์ที่จะทำบุญหรือว่าพากันไปมูเตลูด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของสุขภาพนะครับไพ่ Justice นะผมบอกอย่างนี้ไพ่ Justice เป็นไพ่แห่งความยุติธรรม เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไปตามการใช้ชีวิตของคุณเลยใครที่ดื่มหนักกินหนักระวังเรื่องของช่องท้องตับและไตนะครับบางคนนะครับ อาจจะต้องไปเอาสิ่งที่มันงอกออกมา เช่น มีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดเอาเนื้องอกเนื้อเกินออกหรือว่าเรื่องของไส้ตรงไส้ติ่งอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับ เอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะครับฝากแชร์คลิปต่างๆไปให้ เพื่อนๆคนในครอบครัวของคุณด้วยแล้วก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆใน TikTok มากช่วงนี้นะครับ ฝากกดติดตามกันใน TikTok ด้วยนะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ